สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา5 โมงเย็นนะคะ ได้เวลาป้าโอ ตัดกิ่ง
อันนี้ตอนไว้
ต้นไม้นะคะ
นี่เดี๋ยวตอน
เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนต้นไม้ สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็เน่าก็เยอะต้อง
ใช่
ตัดออกนะคะกำลังตกแต่งกิ่ง
เน่าหมดเลย เน่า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 
ต้นนี้ก็คือหงเป่าซือนะครับ ที่ไส้แดงๆ แต่ไม่ค่อยเมื่อกี้ไม่ชอบกินเพราะมันเปรี้ยว รสชาติมันจะเปรี้ยวๆหน่อยใครชอบกินเปรี้ยวน่าจะชอบนะครับ
ไปถึงไหน
นี่ ต้องตัดนะป๊ามันสูงจัดมันไม่โอเค
ใช่ ไอ้กิ่งใหญ่นี่ยังตอนไว้เดี๋ยวตอนออก
นี่ค่ะ
กิ่งใหญ่ไปไว้แปลงนู้น
นี่ ต้นที่อยู่ตรงหลังห้องพี่เปาครับนี่ห้องนอนพี่เปา นี่นะครับ อาณาจักร ต้นไม้เขา ป้าโอเขาทำคนเดียวครับแม่กี้ไม่ได้ช่วยเลยเกี่ยวกับพวกด้านเกษตรนะครับ เพราะแม่กี้จะทำงานบ้าน
นี่ลูกมันประมาณนี้แต่มันจะใหญ่กว่านี้ไง แต่เราก็แค่ ให้เขาดูว่า
นี่ครับ ตอนนี้พี่เปาเขา นั่งเฝ้าหน้าร้านให้อยู่นะครับก็เลยมาถ่ายคลิปได้เพื่อนๆดู
นี่กรอบมากเปาะเลย
นี่ครับสีแดงๆนี่
ลองกินดิ
หงเป่าเสือ ยังไง
อร่อยเลย
เปรี้ยว เขาชอบกิน
ไม่มันสุกมันไม่เปรี้ยวมันหวาน ลองกัดดูตรงเนี้ย อย่าให้โดนเม็ดนะ
ก็บอกว่ามักกิน บ่มักถึง ครับ นี่ก็ต้นอะไรนะป๊า
มะนาว
นี่มะนาว
ไม่มีหนามดิ มะนาวไม่มีหนาม
เอามาจากไหนก็ไม่รู้ครับเพื่อนๆนี่มะนาว
บ้านผู้ใหญ่บ้าน ไปขอผู้ใหญ่บ้านต่อนี่บักเขียบ
นี่น้อยหน่า อีสานเรียกว่าบักเขียบนะครับ
ไปเก็บ นี่มีลูกดิเดี๋ยว
นี่เขาโชว์
เราดึงมา ดึงมาตอนมันตายมันอยู่ข้างบ้านก็เลยดึงมาตัวเล็กๆเท่า
มีลูกนะคะเดี๋ยวเขาก็จะห่อครับอันนี้ก็มะนาวเหรอ
นักแข้งเอง ให้มะนาว
นี่มะนาวครับ เดี๋ยวตัดกิ่งอันนั้นหน่อยป้า เกะกะเหลือเกิน นี่ครับ
ใครไม่เคยเห็นกล้วยเครือยาวต้องดูนู้น <laughs> ยาวไปไหน เครือยาวยาว
นี่ครับ พอเขาตัดหญ้าเสร็จนะคะมันก็จะสะอาดตาหน่อย
โอ้หลายกองอยู่ เหยียบ
แต่เดี๋ยวนี้หญ้าขึ้นเร็วนะคะเพื่อนๆ มาแล้วครับเดี๋ยวแม่กี้จะไปดูหน้าร้านนะครับเผื่อมีลูกค้ามาขายมาซื้อของ ให้ป้าโอทำไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับโนนอะโวคาโดสูงจะเท่าต้นกล้วยอยู่แล้วเพื่อนเพื่อนเอ้ย นี่ครับกล้วย
อันนี้เหรอ
ใช่เนี่ย ตัดออกให้หน่อยกับอันเนี้ย เดี๋ยวเขา ก่อนที่ลูกค้าจะมานี่เพื่อนๆ ต้นพริกเมื่อกี้ซื้อมาจากตลาดนัดต้นละ10 บาท ถ้าซื้อคม50 บาทเขาแถมฟรีต้นหนึ่งเมื่อกี้ซื้อมา4ต้น นะคะเพื่อนๆใช่
ไหนนี่เหรอ
เดี๋ยวพี่เปา
ใบมันยังหนักเลย
ใช่
หนักมาก
ล้างมือครับนี่ครับเพื่อนๆพี่เปาเลิกเรียนแล้วดูเขาก็จะล้างมือ เอาน้ำยาล้างมือด้วยนะครับเอาน้ำยาด้วยมือมันมานี่ครับ นี่ครับไปแล้วค่ะสวัสดีครับ